ผมออกจากงานครับผมก็เลยหาอาชีพเสริมมาทดแทนลดภาระในครอบครัวบ้างจังซี่นะครับก็เลยไปเห็นอยู่ในกลุ่มก็เลยหาข้อมูลกันกับลูกชายชายก็เลยว่าลองเลี้ยงตัวนี้เบิ่งบ่ไปจังซี่มันคือไก่คือกันตอนแรกก็บ่คิดว่ามันคือไก่เออเพราะว่ามันเบิ่งหน้าตามันคือหมาน้อยเลี้ยงอยู่ในกรงครับซื้อกรงของหมานั่นแหละครับก็ลองโพสต์เบิ่งว่านี่มันขายได้นี่วะอ่าผมซื้อมาสี่ตัวนะราคา สองพัน บาทผมขายตัวแรกเนี่ยผมขายได้เจ็ดร้อยอีกตัวนึงวันนี้ผมก็ขายได้อีกพันกว่าบาทเป็นสิแสดงว่าผมได้กำไรแน่นอนผมก็เริ่มหมุนจังสั่นแหละครับพี่อ่ามีสี่ชนิดครับก็จะมีนี่แหละครับอเมริกาซิลกี้แล้วก็นี่โปแลนด์ไก่ไข่อีกสองสายพันธุ์ก็คือมีไทบ้ากับอ่าโลดแดงครับผมก็ทั้งฟาร์มเองก็สิเริ่มขายเริ่มจำหน่ายตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปครับเป็นจุดเริ่มต้นเฮ็ดให้เฮาพัฒนาเจ้าของขึ้นมาเรื่อยๆจนจนกลายเป็นว่าเป็นอาชีพหลักของเฮาเฉลี่ยต่อเดือนตอนนี้ก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ได้ครับผม
แนะนำตัวหนะครับ
อ่าครับผมผมนายณัฐพงษ์ชมภูครับชื่อเล่นว่าณัฐครับผมเป็นเจ้าของฟาร์มบ้านไร่ณัฐชานนท์ครับผมตั้งอยู่บ้านนาดีตำบลนาดีครับผมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ความเป็นมาของการมาเลี้ยงไก่อเมริกาซิลกี้ครับ
อ่าก็คือผมออกจากงานครับผมออกจากงานมาก็เลยหาอาชีพเสริมมาทดแทนเพื่อที่แบบว่ามันสิได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟลดภาระในครอบครัวบ้างจังซี่นะครับ
ครับ
ก็เลยไปเห็นอ่าอยู่ในกลุ่มก็เลยหาข้อมูลกันกับลูกชายลูกชายก็เลยว่าอ่าลองเลี้ยงตัวนี้เบิ่งบ่ไปจังซี่มันคือไก่คือกันตอนแรกก็บ่คิดว่ามันคือไก่เออเพราะว่ามันเบิ่งหน้าตามันคือหมาน้อยอ่านั่นแหละครับก็เลยมาเริ่มต้นมาเริ่มต้นจากจากที่แบบไก่สี่ตัวครับผมเลี้ยงอยู่ขอนแก่นหัดเลี้ยงก่อนหัดเลี้ยงอยู่เฮือนก่อนจังซี่ย่านมันตายก็เลยก็เลยแบบว่าลองลองเลี้ยงเบิ่งก่อนกับลูกไว้จังซี่อ่ะก็คือรอดรอดทั้งสี่เลยครับวันนี้เลี้ยงอยู่ในกรงครับซื้อซื้อกรงมากกรงของหมานั่นแหละครับอ่านั่นแหละครับก็เลยแบบว่าลองเลี้ยงเบิ่งก็ลองโพสต์เบิ่งวันนี้ลองเพิดโพสต์ในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กวันนี้ก็หมู่ก็ถามอ่าข้างบ้านก็ถามจังซี่นะครับเพิ่นก็มาขอแบ่งซื้อไปจังซั่นก็เลยก็เลยคุยกันกับลูกชายว่าเอ้ยมันขายได้นี่วะเออมันขายได้วันนี้ก็เลยแบบว่าลองแบบว่าขายตัวนี้เนาะอ่าเหลือเงินนิดนึงกับเราไปซื้อตัวใหม่มาจังซี่นะครับมันก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นเป็นอีกทางนึงที่เฮาได้เงินครับเออจากจากที่ว่าเฮาเฮาลองเอามาลองเบิ่งจังซี่นะครับแต่ว่ามันมันคือคล้ายๆว่าเฮารอดพี่เฮารอดแท้ผมได้ค่าน้ำค่าไฟแท้ผมว่าอย่างนี้หน่อยนะอย่างน้อยผมได้ค่าน้ำค่าไฟแน่นอนผมว่าจังซี่ตัวแรกขายได้แม่นบ่ครับผมขายตอนนั้นผมได้อ่าผมซื้อมาสี่ตัวนะราคา สองพัน บาทอ่า สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย เนี่ยรวมค่าส่งวันนี้ผมขายตัวแรกเนี่ยผมขายได้เจ็ดร้อยอ่าผมผมขายได้เจ็ดร้อยอ่าบัดนี้อ่าขายได้เจ็ดร้อยบัดนี้เฮายังเหลือไก่อีกสามตัวแม่นบ่พี่บัดนี้อีกตัวนึงบัดนี้ส่งไปอ่ารู้สึกว่าจะส่งทางไกลถ้าบ่ภาคใต้กับภาคเหนือไปจังซี่อันนั้นผมก็ขายได้อีกพันกว่าบาทไปจังซี่เอ้ยซึ่งซึ่งแบบว่า มันร่วมกันแล้วจากที่เฮาไก่สี่ตัวมาจากทุนเฮา สองพัน กว่าบาทเอ้ยแสดงว่าผมได้กำไรแน่นอนผมก็เริ่มหมุนจังซั่นล่ะครับพี่อ่าขายเอาเก็บทุนไว้จังซี่เพื่อไปซื้อไก่บัดนี้แต่ก็เก็บ กำไรไว้อ่าบัดนี้เพื่อเอามาเริ่มแรกผมก็เอามาจ่ายค่าน้ำก่อนจ่ายค่าน้ำได้เฮ้ยค่าไฟผมก็จ่ายค่าไฟได้ไปจังซี่นะครับเออบัดนี้ นั่นแหละครับก็ค่อยๆหมุนเวียนพัฒนามาได้เรื่อยๆก็เลยมามาเริ่ม มาถางมาไถในหม่องนี้แล้วก็เอาไม้ที่มันมีอยู่ในไฮ่ในหม่องนี้เนี่ยครับเอาเดี๋ยวเอามาสร้างอันนี้คือโรงเรือนแรกเลยครับอันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนสังกะสีไปอ่าก่อนหน้านั้นน่ะผมใส่ก็คือเป็นเป็นหญ้าคาบ้านเฮาผมก็คือจากกรงหนึ่งเป็นสองกรงจังซี่ผมซื้อกรงก็คือกรงประมาณหกสิบเซนยาวประมาณ เมตรหนึ่งเนี่ยล่ะผมเลี้ยงประมาณสิบตัว อ่าขยายขึ้นเป็นสิบตัวคือก่อนหน้านั้นคือแบบว่าตัวที่เฮาเลี้ยงไว้ตัวที่เฮามักไว้แล้วเนี่ยผมก็สิกันไว้ เพื่อที่จะเรียนรู้ไปกับมันแต่ว่าตัวใดที่ผมซื้อมาแล้วมีคนถามซื้อนี่ปุ๊บแต่ผมได้กำไรร้อยสองร้อยผมก็ขายก็ขายออกไปเพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยเอาทุนเราไปซื้อตัวใหม่มาจังซี่เพื่อที่จะแบบว่าให้มันสร้างสีสันว่าคล้ายๆว่าเขามีไก่หลายตัวไปจังซั่นเด้แต่จริงๆแล้วก็คือมีมีอยู่ประมาณส่ำนั้นแหละครับแต่ว่าก็ให้มันแบบว่าถ่ายรูปลงให้มันมีหลากหลายสีไปจังซี่นะครับตอนนั้นบ่ทันมีไฟฟ้าเลยครับอืมไปจังซี่อ่าน้ำก็บ่ทันมีไปจังซี่เพราะว่าเพราะอ่าใส่น้ำใส่หยังจังซี่ก็เตรียมออกมาจากบ้านพุ่นเอามาใส่จังซี่นะครับเออนั่นล่ะครับ
ปัจจุบันพี่ณัฐเลี้ยงไก่ทั้งหมดจักชนิดครับ
อ่ามีสี่ชนิดครับก็จะมีนี่แหละครับอเมริกาซิลกี้แล้วก็นี่โปแลนด์ไก่ไข่อีกสองสายพันธุ์ก็คือมีไทบ้ากับอ่าโลดแดงครับผมหลักๆเลยก็จะมีสองสายพันธุ์นี่แหละครับก็จะมีโปแลนด์กับอเมริกาซิลกี้นี่แหละครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมเฮ็ดแล้วได้เงินครับแต่ส่วนไก่ไข่นะก็คือเอาไว้กินเจ้าของแต่ว่ามันงามผมน่ะมักความสวยความงามแล้วก็ลูกชายก็มักไปจังซี่นะครับเออ
พี่ณัฐมีเฮ็ดการตลาดในรูปแบบใดแหน่ครับ
ครับอ่าตอนนี้ผมเฮ็ดเนาะครับเนาะการตลาดทั่วไปก็อย่างที่เฮาฮู้นะครับตอนนี้มี ขายทั้งออนไลน์ออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือแบบว่าไทบ้านเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ได้ยินจากปากต่อปากจากคนที่เพิ่นเข้ามาซื้อผักคือหยังก็ว่าเฮามีไก่มีหยังจังซี่ลองมาเบิ่งอ่าบางบางคนก็อยากอยากทุนน้อยก็ขอไข่ไปฟักไปหยังแหน่อ่าบางเทื่อเฮาก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มเกษตรแหน่ไปจังซั่นจังซี่แหน่แชร์แหน่ไปจังซั่นจังซี่ครับผมนั่นล่ะก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสองทางที่มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าการตลาดเฮามันเติบโตเร็วไปจังซี่นะครับของการขายก็ทั้งฟาร์มเองก็สิเริ่มขายเริ่มจำหน่ายตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปครับตามตามแบบว่ากำลัง ทรัพย์ของคนที่อยากอยากได้บางคนแบบมีทุนน้อยแต่ว่าอยากได้ไปเลี้ยงจริงๆก็ลองมาสอบถามได้ครับตั้งแต่มีตั้งแต่สองเดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ถึงห้าเดือนครับห้าถึงหกเดือนซึ่งหาอยู่ในมือผมเนี่ยก็จะเป็นไก่ที่ประเภทแบบว่าห้าถึงหกเดือนแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งบางคนแบบว่าเพิ่นบ่อยากเสียเวลาแบบว่าที่จะไปเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆไปจังซั่นจังซี่อยากได้เอาไปขุนสักพักนึงแล้วก็สิเอา สามารถไข่ได้เลยไปจังซี่ก็นี่ครับห้าถึงหกเดือนก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้ครับผม
เฉลี่ยรายได้ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถามว่าขายขายปกติเฉลี่ยต่อเดือนตอนนี้ก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ได้ครับผมอืม
พี่ณัฐครับข้อดีของการมาเลี้ยงไก่สวยงามครับ
ข้อแรกเลยแม่นบ่ครับก่อนก่อนที่เราสิตัดสินใจมาเลี้ยงเนี่ยเราก็ว่าผมว่ามันงามอันนี้คือเกิดจากความชอบก่อนครับวันนี้เปลี่ยนจากความชอบมาเป็นความใช้ก็คือว่ามันสามารถมาเป็นอาชีพเสริมเราได้เริ่มจากอาชีพเสริมก็คือเริ่มจากพัฒนาจากการขายน้อยๆอ่าปรับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนจนจนกลายมาเป็นอาชีพหลักเราได้เรามีเวลาให้อยู่กับครอบครัวครอบครัวก็สนับสนุนเราอ่าเวลาว่างๆว่างๆเราก็สามารถที่จะมามาเล่นกับไก่เราได้มาให้อาหงอาหงอาหารไปจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้คือความความสุขความสุขของคนที่ที่ที่แบบว่าอ่าหนึ่งเนาะมันเป็นประมาณว่าการเกษตรแบบผสมผสานอ่าเราได้มีเวลาอยู่อยู่กับครอบครัวอย่างได้เต็มที่ครับมีเวลาได้แบบว่าได้ได้คิดได้ได้คิดตามตามศาสตร์ของพ่อหลวงของเราอยู่แบบพอเพียงแต่ว่านี่คือแบบว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นเฮ็ดให้เราพัฒนาเจ้าของขึ้นมาเรื่อยๆจนจนกลายเป็นว่าหนึ่งอ่าเป็นอาชีพหลักของเราก็ว่าได้ครับผมอืม
ช่องทางการติดต่อฟาร์มครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากที่จะสนใจเนาะครับเนาะลองสอบถามกันเข้ามาเบิ่งครับก็อยู่ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า เก้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ครับผมแล้วก็หรือไปติดตามช่องทางแฟนเพจก็ได้ครับเพจบ้านไร่ณัชชานนท์เพจหลักครับผมนั่นล่ะครับ